คือองค์พาเนี่ยเขาไปวิ่งแล้วเกิดการเส้นเลือดในสมองเนี่ยมันแตกเพราะว่าเส้นเลือดในสมองเนี่ยมันโป่งพองและตามที่มี่ได้ไปหาความรู้เพิ่มเติมเนี่ยอันนี้สำคัญมากเลยนะอยากให้ทุกคนเนี่ยเข้าใจแล้วก็ระมัดระวังเพราะว่าเนี้ยเป็นความปรารถนาดีโดยส่วนตัวเลยนะคะเพราะว่ามี่มีความรู้สึกว่าตัวเองก็กลัวเหมือนกันเพราะว่าไปฟังคุณหมอมาแล้วเนี่ยคุณหมอบอกว่าปัจจุบันนี้โรคนี้เนี่ยมีคนเป็นกันเยอะมากนะคะในอเมริกาเอ่ยหรือว่าที่อื่นเอ่ยนะคะมีคนเป็นเยอะแยะเลยแล้วก็เรียกว่าอัตราสูงค่อนข้างจะน่ากลัวเนี่ยเส้นเลือดโป่งพองในสมองแตกถ้าแตกแล้วนะคะบริเวณก้านสมองเนี่ย มันจะทำให้ของเหลวมีปริมาณที่ไหลออกมาจำนวนมากทำให้ส่วนสำคัญในร่างกายหรือว่าในสมองสมมติ แตกในสมองก็ทำให้สมองเนี่ย สั่งการไปทำให้อวัยวะส่วนอื่นเนี่ย หยุดการทำงานนะคะส่วนถ้าเกิดว่าไปแตกในท้องเนี่ยก็เหมือนกันนะคะก็จะทำให้อวัยวะเนี่ยหยุดทำงานโอเคอย่างในเคสขององค์พาเนี่ยก็คือจะเป็นเคสที่ว่าแตกในสมองแล้วก็ใกล้ๆกับก้านสมองนะทำให้ของเหลวเนี่ยไหลออกมาเป็นจำนวนมากนะคะแล้วทำให้ปริมาณของของเหลวนั่นน่ะ มันไปกด สมองซึ่งคุณหมอบอกนะคะว่าเนื้อสมองเนี่ยนะมันจะมีความนิ่มมันมีพื้นที่จำกัดเพราะฉะนั้นพอเลือดเนี่ยไปคั่งในสมองมันจะไปกดทับทำให้เนื้อสมองเนี่ยมันบิดเบี้ยวเพราะอะไรคุณหมอบอกว่าเพราะว่ามันเป็นพื้นที่ปิด ทำให้มันกดทับการสั่งงานของอวัยวะต่างๆอย่างเช่นกรณีขององค์พาก็คือหัวใจ ก็คือหยุด ปอดก็คือหยุดเพราะฉะนั้นจึงได้ทราบว่าองค์พาตอนที่ล้มลงเนี่ย ไม่หายใจนะคะหัวใจหยุดเต้นนี่ก็คือคำตอบว่าทำไมถึงเป็นลมแล้วล้มลงไปแล้วทำให้พยาบาลกับ ราชองครักษ์เนี่ยได้มองว่าน่าจะหัวใจวายแล้วก็รีบทำการปั๊มทำการ CPR ยังไงก็ไม่ขึ้นไม่ตอบสนองนะคะอันนี้คุณหมอบอกว่า ตรงนี้อันตรายมากนะคะแล้วก็อยากจะบอกให้ทุกคนได้ทราบตอนนี้ใครฟังอยู่นะคะช่วยกันจดจำข้อมูลอันนี้แล้วลองตรวจสอบตัวเองดูว่าเข้าข่ายหรือเปล่าเขาบอกว่าอาการนี้นะ ให้คุณระวังเลย ถ้าคุณเป็นเพศหญิง ไม่ว่าคุณจะอายุเท่าไหร่นะถ้าคุณเป็นเพศหญิง จะพบในเพศหญิงได้มากกว่า แล้วก็ประวัติกรรมพันธุ์อันนี้สำคัญมากถ้าครอบครัวใครนะคะมีญาติพี่น้องพ่อแม่ตายายที่มีอาการลักษณะแบบนี้ก็คือเส้นเลือดในสมองแตกหรือว่าเส้นเลือดโป่งพองจะแตกที่ไหนก็แล้วแต่ในสมองหรือว่าในช่องท้องก็ว่าไปนะคะแต่ว่าคนที่มีกรรมพันธุ์ลักษณะแบบนี้เสี่ยงมากคุณอาจจะเป็นรายต่อไปก็ได้ นะคะต่อมาบางคนถามนะคะบอกว่าอันนี้ฟังดีๆนะบางคนสอบถามบอกว่า องค์พาเนี่ยร่างกายแข็งแรงมากเป็นนักไตรกีฬาทำไมถึงได้เป็นอย่างนี้ฉันไม่เชื่อ ถึงตอนนั้นมีคนออกมาพูดไงว่าพวกมึงโกหกองค์พาแข็งแรงจะตายไปและอายุยังน้อยมี่จะบอกให้ว่าบางเคสนะคะเด็กอายุ6 ขวบเสียชีวิตด้วยโรคนี้ก็มีคนมีสิทธิ์เสี่ยงหมดไม่ว่าคุณจะอายุเท่าไหร่นะ ในเคสเนี้ยที่หมอยกตัวอย่างนะคะหมอบอกว่าเด็กอายุ6 ขวบก็เคยเป็นเสียชีวิตไปแล้วด้วยค่ะที่ก็คือเหมือนกับว่าช็อกนะคะคือพอมันแตกแล้วเนี่ยมันช็อกตายเลยทีนี้หมอบอกนะคะว่ามันจะมีหลายเคสบางคนเนี่ย ตอนที่แตกเสร็จแล้วเนี่ยหัวใจยังเต้นอยู่ก็มี ก็คือมันแล้วแต่คนมันไม่เหมือนกันอาการไม่เหมือนกันเลยบางคนนะคะอย่างในเคสขององค์พาเนี่ยพอแตกปุ๊บสมองสั่งการหยุดหมดเลยทุกคนเลยวินิจฉัยผิดนะไปมองว่าองค์พาเนี่ยหัวใจวายก็เลยไปโฟกัสที่การปั๊มหัวใจโดยที่ว่ามุ่งเน้นเพียงอย่างเดียวแล้วไม่ได้มีใครฉุกคิดเลยว่ามันมาจากสมอง ราชองครักษ์ก็เลยปั๊มพยาบาลก็กรี๊ดกราดนะคะอาจจะตกใจหรืออะไรเราก็ไม่ทราบได้นะคะแล้วก็ทุกคนเนี่ยก็มุ่งเน้นไปที่การ CPR จนทำให้เสียเวลาไม่ได้ไปยุ่งกับสมองไม่ได้ไปคิดอะไรเลยการของการที่ สมองขาดออกซิเจนเนี่ยอย่างเก่งๆนะ4 นาทีเหลือเกินแล้ว แต่กลับกลายเป็นว่าทุกคนไปปั๊มที่ปั๊มประมาณ2 ชั่วโมงอะ ระยะเวลาที่สมองเนี่ยไม่มีออกซิเจนสมองตายไปแค่นำมาพูดให้ทุกคนได้เข้าใจอย่างง่ายมากที่สุดแล้ว คุณหมอนะคะบอกว่า มีอาการล่วงหน้าจริงๆแล้วมีแต่ทุกคนน่ะไม่ใส่ใจ อาการล่วงหน้าส่วนใหญ่ที่ถูกละเลยการวินิจฉัยผิด อาการตาปลือเพราะปัจจุบันนี้คนเนี่ยคลั่งศัลยกรรมกันเยอะเอาบางคนตาตกอายุ20กว่าตาตกอายุ30กว่าตาตกเหมือนอย่างดาราคุณเห็นไหมที่ไปยกหางตากันทั้งนั้นเลยแล้วก็จะอ้างว่ากล้ามเนื้อตาอ่อนแรงเนี่ยอย่างเงี้ยเคยได้ยินไหมเอ่ยโรงพยาบาลศัลยกรรมเนี่ยจะอ้างว่า คนที่มาผ่าตัดหนังตาตก ไปทำตาสองชั้นไปดึงหน้าไปฉีดอะไรพวกนี้เพื่อยกหนังตาส่วนใหญ่จะมีอาการพวกนี้ก็คือตาปลือ หนังตาตกนะคะกล้ามเนื้อมันทำให้ดูตาง่วงอ่ะ คนรู้จักบางคนเขาก็ไปทำมาเพราะเขาคิดว่า มันถึงวัยแล้วตามันตกก็เลยไปยกขึ้นแต่อันนี้คือสัญญาณอันตราย อันนี้น่ากลัวมากนะคะก็คือสัญญาณมันบ่งบอกแล้วแต่คุณไม่รู้ไงสมมุติว่าคุณไปผ่าตัดหนังตาให้มันขึ้นไปเนี่ยก็แสดงว่าสัญญาณมันเตือนแล้วแต่คุณไม่ฟังทีนี้ในลักษณะขององค์พาก็เหมือนกันหมอก็พูดแนวนองว่าเหมือนกับมั่นใจอะว่ามันต้องมีสัญญาณมาก่อนแต่ว่าองค์พาเนี่ยคือไม่ทราบแล้วก็ตามที่เราได้ดูเนี่ยก็คือก็มีบอกออกมาว่า ช่วงหลังๆมาเนี่ยไม่ค่อย active เท่าไหร่นะคะก็คืออาจจะเป็นด้วยเรื่องของภาวะซึมเศร้าแล้วก็หมาที่รักนะคะก็เสียชีวิตหรืออะไรเงี้ยแล้วก็มีความรู้สึกว่าเศร้าตาปลือหรืออะไรอย่างเงี้ยเราไม่แน่ใจนะแต่ว่าอันเนี้ยหมอคือจะบอกว่าเพราะอะไรมันถึงได้เกิดอาการพวกนี้ก็คือ เลือดมันโป่งไงทีนี้พอมันโป่งเสร็จแล้วเนี่ยมันไปกดทับ ประสาทใกล้ๆดวงตามันก็เลยส่งผลออกมาอยากให้ทุกคนทราบเลยใครก็แล้วแต่เนี่ยอย่าคิดว่าจะไปศัลยกรรมอย่าคิดว่า ตัวเองเนี่ย เริ่มแก่เริ่มสูงอายุจะไปผ่าตัดดึงหนังตาอย่านะคะอย่าอันนี้คือสัญญาณบอก ต่อด้วยนะคะคุณพ่อคุณแม่คนไหนเนี่ยมีภาวะอย่างนี้ทางแรกคุณหมอบอกถ้าคุณรู้ตั้งแต่เนิ่นๆ คุณหมอบอกนะคะทางที่ดี 1 คุณเป็นเพศหญิงหรือเปล่า 2 คุณมีประวัติคนในครอบครัวเป็นหรือไม่ถ้ามียิ่งเสี่ยง ทางที่ดีนะคะหมอบอกถ้ารู้ว่าตัวเองเสี่ยงให้ไปทำการเช็คที่โรงพยาบาลโดยการ CT brain นะคะหรือว่าทำการ MRI เนี่ยคือค่าใช้จ่ายสูงแต่เพื่อความปลอดภัยของตัวคุณเองนะคะสมมุติว่าไป CT ฉีดสีนะคะอันนี้คุณหมอบอกว่าต้องฉีดสีนะไป CT scan นะคะไป MRI เนี่ย คุณหมอจะพบเลยว่าสมมุติว่าในสมองสแกนออกมาแล้วคุณ เส้นเลือดโป่งพองนะกี่จุดกี่จุดว่ากันไปคุณหมอจะนัดผ่าตัดเลยนะคะแล้วก็ส่องกล้องเข้าไปแล้วก็จะไปทำการเอาคลิปเนี่ยไปหนีบนะคะก็คือตามอาการของทุกคน แก้ไขก่อนที่มันจะแตก คือมันโป่งมันก็แก้ไขได้ฝากไว้ให้ทุกคนนะคะสนใจตรงนี้นิดนึงเพราะคุณหมอบอกว่านอกจากเรื่องของการตาปรือนะคะหนังตาตกกล้ามเนื้ออ่อนแรงนะคะบางคนปวดหัวบ่อยบางคนคิดว่าตัวเองเครียดนะคะแล้วก็ปวดหัวบ่อยๆเป็นไมเกรนหรือเปล่าอะไรพวกนี้คุณหมอบอกว่าพวกนี้คือสัญญาณหมดเลยนะ อย่างบางคนเนี้ยที่มีไปอ่านในเคสนะคะเขาเล่าให้ฟังนะเขาบอกว่ามันมีอยู่วันหนึ่งคนนี้อยู่ต่างประเทศนะเขาบอกมันมีอยู่วันหนึ่งเขาตื่นเช้ามาปุ๊บเนี่ยร่างกายเขาไม่มีแรงแล้วสังเกตเลยว่ามือเขาไม่สามารถเขียนหนังสือได้ อันนี้สัญญาณอันตรายเลยแล้วเขาบอกโชคดีมากก็คือเขามีสามีคนต่างชาติอยู่ที่อเมริกาเลยแล้วสามีเขาสนใจไงสามีเขาเห็นเป็นแบบนี้เฮ้ยจะมานอนพักอะไรไม่ได้แล้วคือหิ้วไปโรงพยาบาลเลยแล้วโชคดีหมอทำการเช็คเรียบร้อยหมอนัดผ่าตัดเลยนะคะเพราะว่านี่คือสัญญาณที่มันบอกมาแล้วไงว่ามันกำลังจะแตกแล้วคือมันโป่งพองแล้วมันไปกดไอประสาทภายในร่างกายส่วนอีกเคสหนึ่งก็คือเป็นเด็กวัย6 ขวบนั่งรถออกไปจากบ้านไปกับปู่หรือทวดอะไรเขาเนี่ยแหละก็คือปกติเลยนะไม่มีสัญญาณอะไรบ่งบอกเลยเด็กอายุ6 ขวบแล้วเหมือนกับมันไปแตกตอนที่นั่งรถไปกับญาติผู้ใหญ่ไม่สามารถช่วยได้เพราะว่าเด็กเสียชีวิตในทันทีมีอีกเคสหนึ่งนะคะจะขอเล่าก็คือ คนนี้เนี่ยพบในวัยสูงอายุนะคะก็คือล้มลงแล้วหมดสติแต่เดชะบุญนะคะก็คือหัวใจยังคงเต้นปกติ แต่ว่าสมองตายไปถึงที่โรงพยาบาลนะคะก็ปรึกษากับคุณหมอหัวใจยังเต้นอยู่นะแต่สมองเนี่ยตายไปแล้วก็คุยกับคุณหมอคุณหมอก็พูดตามความเป็นจริง สรุปว่ายังไงรู้ไหมคะญาติไม่ยื้อนะ พูดไงว่าถ้าคุณเป็นชาวบ้านธรรมดาเนี่ยหมอคงจะให้ความคิดเห็นไปแล้วว่าคุณควรที่จะยื้อหรือไม่ยื้อไงแต่ด้วยความที่เป็นเจ้าเนี่ยก็คือไม่มีใครกล้าพูดหรอกเขาก็ต้องถวายการรักษาอย่างเต็มความสามารถหวังว่าคงจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะคะก็อันนี้ก็ด้วยความหวังดีจริงๆเพราะว่าตัวมี่เองมี่ก็ต้องระวังแล้วมันไม่ได้เกี่ยวกับอายุนะมีทั้งบุคคลธรรมดาบุคคลสูงอายุนะคะแล้วรวมทั้งเด็กอายุ6 ขวบด้วยยังไงก็ขอให้ทุกคนเนี่ย ระวังตัวเองนะคะโอเคอันนี้เป็นเคสลำดับตามที่ได้แจ้งไปนะคะว่าทุกคนจะได้เข้าใจเกี่ยวกับโรคแล้วก็ภาวะขององค์พาได้อย่างชัดเจนว่าเพราะอะไรนะคะชี้แจงไปในลักษณะของสมองตายนะคะแล้วทำไม หัวใจถึงวายทำไมปอดถึงไม่ทำงานนะคะนี่มันเป็น step เลยแล้วอันตรายมากนะคะอยากให้ทุกคนเนี่ยจดจำข้อมูลอันนี้เอาไว้ให้ดีนะคะเราไปบอกต่อนะคะญาติผู้ใหญ่ระมัดระวังไว้ให้ดีเพราะว่าสัญญาณมันบอกแล้วไอ้ประเภทที่ว่าอะไรอ่อนแรงอะสมมตินะคะว่าคุณแม่สูงอายุแล้วคุณแม่50-60แล้วคุณแม่บ่นให้ฟังว่าโอ้โหทำไมพักนี้แขนแม่ไม่ค่อยมีแรงเลยบางคนฟังแล้วอาจจะไว้วางใจไงเอ้ยแม่ไม่มีอะไรหรอกก็โรคคนแก่แหละอะไรแบบเนี้ยอย่านิ่งนอนใจนะคะอันดับแรกเลยเช็คประวัติเช็ค ลักษณะที่บอกนะคะแล้วลองสอบถามคุณแม่ว่าเป็นยังไงทางที่ดีนะคะไป CT scan แล้วก็ไป MRI นะคะจะได้ช่วยเหลือได้อย่างทันท่วงที